เสียข้าวานก่อนเสียข้าวานก่อนเอาลูกปูหนึ่งเด้อบล็อกยังชื่อไม่เอาก้ากินเบิด์ตพ่อดุ่ยพวกแม่นมอ่ะดูจะมีแล้วนี่เอานมผู้ฮะอ่านกำลังคิดอยู่เด้อนี่เอาดุ่ยขาวห่อได้ดุย่ย Cái đang vâng vô à, Ta, vừa à, cái đợt nồng vô Ta, bà này ok, phải xuống lịch lệch con, xa xa dừng khu con đu hả? Dừng cõi con đu, view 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 dừng đu bà thì hộp này đu bà khu hải hả? Dừng dừng dừng, dừng cõi nông phình đu Ok Nhanh 1 2, 3, ta View Ping Ping โอเคป้าลูกป้าป้ามีป้าสบายดีป้าลุงก่อนป้าเข่าห้อมป้าสบายดีโดยป้าป้าป้าระยะเรากดระยะเราป้าป้าป้าสบายดีป้าชู่อสกุนเดลยจงเข่าห้องก่อน ใส่เนาะหาเอ้มวยบแม่น้องผิงต้องปเดียนก็ในลูกเด้อมือื่นด้มือยังไปหาเอ้มวยเนาะมยอีกอีกกมือนึงน้องต้องไปเดียนอีกมือนึงง่ายนะอ้ายไปขิวแล้วิขอไปเลยต้องผิงขันชีหูจักไตเอ้มวยเนาะโดยคือโมนั่นกคือกัน เป็นการชิลุจักแต่เอื้อยเพราะว่าคนอื่นนี่สร้างสมบุญยังไม่ได้เคยพาเพิ่นไปดุเนาะเอ้ยเมื้อนี้น้องพิงไปเดียนอีกมื้อนึงลูกเด้อไปยืมสาวคู่ก่อนมื้อนึงเอ้ยมวยแล้วก็เอื้ยอยังลูกบ่เอ้ยมวยก็เอ้ยอยังก็เอื้ยยังอุ้มเจ้าบ่นั่นน่ะโดเยี่ยมผิงไปหาเนาะเอ้ยยังโดเอ้ยยังเอ้ยยังเอ้ยยัเอ้าแม่ถามเจ้าเลยเอยังเอื้อยนี่เอ้ยเอื้อ้ยยังก็

ไปถ่ายยูบ่ไปถ่ายยูวะยูยไมยูนี่ันกับ่ารันเจะไปไปเาตีกันเด้อแพงกันเด้อแพงกันเด้อเด้อไเด้อเด้อเก๋เด้อรักกันรวยน้องต้องรักกันแพงกันเด้อไปไปโรงเรียนเดียวกันนะแกันไปนั่งกินเข่ากับผู้จัดกันเออผู้จัดกันี่เด้ ถ้าไปบ้านอื่นบ้านไกลเฮ็ดจังะไรนี่ขนาดอยู่บ้านเดียวกันไปโรงเรียนเดียวกันก็ยังนั่นเพิ่นเพิ่นสิแบบตามกฎเลยนะเพิ่นนี่เนาะแม่นตามกฎเวลากินข้าวเวลานั่นครูสิบ่อยนั่นแหล่ยมจะนั่งแบบคือบ่ฮู้จักกันเลยครูบอกว่าชี่น้องเพิ่นไปโรงเรียนที่คือคนบ่ฮู้จักกันนี่นะแล้วก็ไปนํากันก็บ่ได้อีกเลยแต่เพิ่นบอกในญาติอีกน้องวิวอ่ะวันนี้ขออนุญาตเพิ่นว่าให้น้องพิงไปนํางมิเด้อเค้กมาเพิ่นเค้กแบบปลไหล ทางสิบุญยังมีเวียกสิเคาวกำบ้านอยู่ไปไปน้ำนองบิวมาอนึ่งเออไปน้ำกัดมือนึ่งกัดมือนึงเออโนี่ยเนื้อไปน้ำกัดมือหนึง่งมือนึงไปน้ำกัดมือนึ่งไปก่อนนี่ไปให้ไปหาไอบิวก่อนปะสายเอจูดเอ็ดเอ็ดจูแล Jam 네้วแหละเอ้ยสบายดีจลูก สบายดียุ๊สบายดีเออเออไม่ยังอันนันนะไอ้นี่ะขนมปองขนมปันะอุ้ยนึ่งปังยังไม่ได้กินแซ่บอะไปคือเออเขากิดอวลังถวยอังเออเนาะอะไรกินดอคงลังถวยเน่น มือนี่น้องติไปน้ำเอื้อยมือนี่ไปเนื้อมื้อเพื่อนวะพีเยอเอเข้าไปน้องสิดเอ๋อยังสิยังสิกลับเขาว่าอันอยู่เด้เอ้าที่ก็ถิมนะน่นนะเอาถือกินนั่นน่ะเออถือกินนะไปไปครู บ่อหวานได้ดูเล้เออแน่นกขาห่านถิ่มพึงแล้วบ่เจอาเลยละรด้อันนั่นอได้บ่อล้เอาเอานึ่งเกลไปเอานึงแล้วกไปไปน่ะปตู้ถาอยู่น่ะไปดูวะบ่เอาก็ย่านะเนาะอืม่นไหนูเยหวาน núp kinh bao ấu, mัน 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 mặn đạn đấy đâu, cha ai vô luôn rồi, cha bèn ai vô, học cứ cán học cứ cán được, nó bả này, này bò, thở cái nào gì nó bò, pái sa, cá, pái bận gì pái, thả bả con, thả con. ไปไปเฮยเปองเปองอ่งีกูเอเออเออนักนักนุ่มเน่นุ่มกะเอากินนี่ไว้ละกินนี่นั่งแน่นอ่ะ เออเนาะใอ่อยู่ขายเครื่องกับแม่เด้อมันนีขายเครื่องกับแม่เริ่มหาเงินได้ค่ะไปแกินดีกตไปกินไปย่งกันนะไปย่นะยังบจบยังบจบสบายดีกัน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 โดยเออแต่มันอยากมันอยากเมื่อมันอยากเมื่อนะมันอยากจะท่อนแสงแล้ยปลาปลาปลาสปลา ไปเลยมีแต่คนเก่งๆบันเออป่ากระเมื้อล้วลูกไม่ได้น้องผิงไปน้ำเอ้ยบิวมาหนิเคบ้าโน้ยมือมือมือมันเสาเนาะมือมันเชาไปใส่กอไปเที่ยวขยันญ่าแล้วจะล็อกอันนี้เอ้าเสาทิศไปใช้แต่ว่าไปเที่ยวขยันย่าเขาไม่แล้วไปจะล็อกให้ให้เอบิวไปน้ำบ่ลูก ไปเไปไหนจะมีพี่เลี้ยงอีกคนหนึ่งอะกล้าไปยุทำไปแต่แม่ก็พอเนี่ยยอมละแต่ว่าคือมีนะพี่เลี้ยงอีกคนหนึ่งไปรำการเนี่ยเวลาแบบเพิ่นอยากนั่งกันักบัดเดียวหมืองอแงเยอะเหนงอแงเดียวเลยวัดนู้นก็มาทำสามนดือนนะมองบิวยู่กับไอ้เด็กอนะแต่โรงเรียนจะกินหวานลูกเด้อจับจับ อาจจะไปจับมือแฮบบางดูหันหนาสองคนน่ะเฮ้ยใช่ๆทิงไปไปนี่ปืนกับพักปืนพักสองมือปืนวันยังก็วิวบ่หึอะไยอ่ะปืนวันยังถูบบอมีไครู้บปืนวันยังวันยังก็บนไปเรีโรงเรียนบ่อดูว่าไพชอวถึงไอ้เ้ยนี่ไพชอวถึงนะวันยังครูบ่ไปโรงเรียนดู เป็นคู่วดตัวคู่เปล่าไปนี่ใช่วันเสาร์สถูกวันเสาร์เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์หยุดพิงได้เสาร์อาทิตย์ไปยังก็ได้วะเสาร์อาทิตย์ไปยังพิงได้ได้เออยันนี่เป็นอะไรได้ได้อ๋อเราไปคิดจวดกับไปเที่ยว ไต้องพิงก็มีสองเศษเอ้ยเอ้ยก็มีสองไปดึงเงินพนพนนะเอ้ยตาพูกเงินหายร้อยบาทนะโอ้ยผนาไายังมนีผนาใช้โบปินได้ผนาจะดึงขาดแลวะเนี่ยดึงทิมนงอไวิว้าอย่าไปดึงเงินโลกวะบปยังมนีผันาใช้โบปินได้ผนดาแต่ถ้าแบบไม่ได้นางน้องลูกนาง้อง เก่ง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 เนอะอนเอน้องผิงเนี่ยบิงทังน้ำเจ้าให้ด้วยนะมบังกันลูกนั่งลมาเออให้น้องบ่งน้ำแน่เบาดเบงด้บงด้วยถ้าสดุบมาบบงน้ำกันดุก่นั่งกอดกันจับมือกันน้องบงเออหนรักกัน นี่นะผิงโค้อแมนบอมือน้องผิงบอมันนองผิงโค้งบ่ผิงมือนมือจ้ะนะโอ้ค่ะเดี๋มือน้องถือบอปะยังถือยังถือันนี่ยังถือกว่เขาจะหล่นบอหล่นอยู่ที่หนล่มอยู่เพื่อนเก็บเออเล้ดอหล่นใ่รหน้องน้องจะรลน้องแล้หายบ่วิวหายบอ เดออกด้วยเนออกด้วยเฮ็ดเองหายเองบอกแหม่เยอ่านไ้รต่ละคนเป็นบัดเป็นมุกนม่วีไปย่างบานนี่สบาน่ฮะถ้าครูถามเจ้าว่าบิวไปย่างวานนี่จะชบอกะดั ผูกแขนน้นองจินนี่ครบรอบสองเดือนผูกแขนหน้าน้นายาังออกไพ่หรอออกไพ่เออผูกแขนน้นองจินนี่<ฟ>อบอกคนอยู่อ่ะสาวคู่เจ้าซื้อยอย่างกา็คู่ยุยบดรุคู่ังฮะคู่ยุย,ค,ย,ยคนมาซื้อขนมคนมาซื้อขนมหนูป้าบอกว่าน้องบิวบ้ได้มาเด้อม่เนีน้องบิว ผูกแขนน่องว่ะตามพิงพิงพิงคูยย่เจ้าชื่อยังเฮ้ยเหรอต้อง <laughs> พิงยังไปจักชื่อคู่น้องพิงพิงห้องเพลงแมวให้เอื้ออื้อบิวพังเลยโบิวในห้องด้วยว่ะเพลงแมวมาด้ห้องเจ้าห้องเพลงยังจะดูอันจะกคู่สนเพลงห้องเพลงเนี้พีคห้องด้วยค่ะแมวแมวเลยโ เพลงโรงเรียนไหนจะได้ห้องอีู่บออได้ห้องจับได้บ่ลองดูค่ะลองดูโรงเรียนโรงเรียนโรงเรียนแห็นป่าบริข่องเรียนไปในห้องอไหนแห็นบ่เป็น้องชีบบ่จะห้องเพลงชัดลาวเห้ป่าพังไหมห้อดงด้วยเป็ชื่อ,อนุอ่มหันนี่ไว้ อี๊หนึ่งสองสามห้อง้ประตูเลยประตูเลยฟังอยู่ห้องนีเพลงชาลาวนะายังห้องมาเปลี่ยนในเพลงชาลาวนะอี๊น้องกับเดียวาเกื่อนยล้ กินก็เ <beating> ส <Caribbean> ียงกันเข่าวใจแต่ว่าสารเล่าเออต้องพิงต้องพิงห้องลูหานต้องพิงห้องพิงเมีวด้วย เกงเก้งเก้งเก่งคอยฮัดไปคอยห้องไปเด้อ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 เออยัไปด้อยพ้ะเออยังพระเออยังนนี่เออพ้ะเออยัเาลูกเออพ่อพอเจ้าเนี่เด้อปรตูล้อกกลืมหอล็อกกันเผเด้่ยลืมหรอ คู่ห้องอีเด้อชิอกต่วันจันทร์ในเพลงฉัลเรเนาะถูกรศาเลยัวอมหอเดียวกันเดนัราเดยวกันเออตงเพบาดุะห้องนะหลกแมเพลงบเพลงเกี่ยวกับแบบห้องมันเพลงแมวเพลงอกเียน นเห็นแมวอยู่บนตั้งค่าบ่อพิงแมวน้อยมาดักกินปลาคู่เลยวิว <laughs> แมวน้อยมาดักกินปลาปะบัดนูเดินมาแมวน้อยชับกรับบ่หรอคู่ <laughs> <laughs> อันคู่บโนันอันจะไม่ได้หองก็ห้องแกน่ะโด <c oughs> ไปเรียนกับชมพ่า,ามาบบา่ได้ไปได้บ่มาเลยกับบ่าวจีได คอยจักไปคืรจะก็ว่าเองมันนองไม่นู่ะก็พิงนแล้วพิงกันเวลาอย่อยาว่ากอยังจะเป็นหนาวลูกนะไอ้ดิดอบวกทางเข่าได้นะคุณเ้จือได้เลยพิงจืดอยู่ว่าตูอันทางเข่าลูกพิงจืดจื้าสีบอกประตูลูกเด้อถ้าสีบอกประตูเด้อเอ้ยด้ดยะ กสิเก่งเก่งทั้งสองแล้วนี่พิงพิ้งจื่อบไล่เหรอพิ้งจื่อบไลอะลองบังลองบ่งลองบัง้องพิงห้านนังพิงนีพิ้บโมจือหรอฮ้พิ้บโจือข้าวหันข้าวอหหันพิดกินข้าวบะ โรงเรียนไใส่ปรับปบประเสริฐเดียวเยวเดียวเอ้อเอออะไแมนแมนโรงเรียนไสประเสริเป็นกลางเพื่นเดยได้การโรงเรียนเลยใก้ไมือวันไหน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 ใกล้เลยใกล้เลยใกล้ล้ประจใ่ยตูด้อมงไหก็ปาป่าพาเดียวบ่วิวอ่ะจากบ่พงตูดทังเวแล้ว

<c oughs> เออเก่งน้ำกันหนูเก่งน้ำกันเก่งทั้งชองเลยจำได้ทั้งชองเก่งเก่งเก่งนี่เดาประตูนี่นี่นั่นรถตู้วังทางเลยน่ะมึงเด้ซี่ถึกตาประตูเลิกรถใหนฮะรถตัวนี้ไปก่อน <c oughs> น่มเหนี่ไงเอาเนีอาเออไอวิวก็เอาแต่บาปากันอาวานเด้เด้อเอพูนึงเด้อเด้อเจ้าไอแชมอาวานเด้อเด็สาวคู่วัยเขาหอกน้ำได้อายคู่เมื่อโรดเวอคอยฟัดไออยาง้ยินข้าวนั่นอยู่ที โอ้หมูมาหลายแท้นี่โอ้หอดเย็นก็หอยเย็นก็ห้องเรียนเนี่ยหโรงเรียนแล้วยปลาบัดนี้ปลาพันโงโรงเรียนก่อนเขาเขาเชือหนุ่มก่อนไปเสียข้าวลานก่อนนะโอเคเขาเชือหนุ่มก่อนเนาะปลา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 เสียข้าวลานก่อนเสียข้าวลานก่อนเอาลูก เอาผู้หนึななな่งเด้อผู้เบลล์ยังชื่อไม่เอาก้ากินเบิดพ่อดุเลยผู้แม่นมอ่ะดุจะมีแล้วนี่เอานมผู้อ่าอ่านี่ร่างคิดอยู่เดี๋ยนี่เขาได้อดุเขาห่อได้ดุเลยใช่ร่างเบิ่งอยู่ไปปวดหน้าเอื้อยก็เดกนมผู้ ป่ะบาน,นี่โอเคไปชงเด็กๆก,ก่อนใช้ใช้ยืนคู่กันดูห่ะยืนกอดกันดูวิววิววิวยืนดูป้าจะถ่ายหัวแบบนุ่มแต่ป้าคู่หายน่ะยืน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 กอดน้องผิงดูโอ,อ้ยยิงหนึ่งสองสามเฮ้ยหินตาวิวพิงพิงโอเคป้าลูกป้าไป้าสบายดีป้าลุงก่อนป้าเขาห้องไปสบายดีโดย